ก็ ถึงคิวนะครับ คิวเป็นน้องที่ดีเป็นน้องที่มีน้ำใจมากเรารู้จักกันมาก็หลายปีไม่เคยมีสักครั้งที่ผมรู้สึกว่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบคิวเป็นคนที่แบบไม่มีน้ำใจเลยอะ ไอคิวมันเป็นคนที่มีน้ำใจทุกสถานการณ์ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรมันก็ยังมีน้ำใจอะคือกูก็ กูก็เป็นกูก็อยู่ในสภาวะนั้นเหมือนกันแต่กูจะไม่ตัดสินมึงกูแค่ กูยอมรับสิ่งที่มึงตัดสินใจกูแค่ไม่ชอบผลของมันเลยว่ะตอนนี้มึงหลับอย่างสงบแล้วกูรักมึงมากเลยน้องคิว
ก็ถ้าพูดถึงคิวใช่ไหม เออ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้จริงๆ
ก็ สำหรับสำหรับผมนะครับน้องคิวก็เป็นน้องที่ น่ารักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นน้องที่ดีกับผมเสมอมา เรามีโอกาสได้เล่นกันได้ทำงานร่วมกัน ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ รู้สึกว่า ผมก็ยัง รับไม่ค่อยได้ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็เคารพทุก ๆ อย่างที่น้องตัดสินใจไป แล้ว ถ้ามีโอกาสนะครับ มันอาจจะฟังดูเวอร์ไป ผมอยากจะ มีโอกาสได้ได้ร่วมเล่นกับน้องอีกครั้งนะครับ ในอนาคต ในชาติหน้าก็ได้พูดงี้เลยดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับ ผมนะครับก็ได้มีโอกาสรู้จักกับคิวนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกัน แต่ทุกครั้งที่เจอน้องจะเป็นคนที่น่ารักเสมอ คือมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ทุกครั้งเราจะนั่งคุยกัน เราจะนั่งเล่นกันเรา จะรับส่งมุกกันเป็นคนที่สนุกสนานตลอด ก็วันนี้พอคิดว่าไม่เห็นน้องใน ภาพแบบนั้นอีกแล้ว เวลาไปแล้วก็ไม่เห็นน้องมันก็ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัดสินใจไปแล้วคงจะเหนื่อยมาก ก็น้องคงอยากจะพักผ่อนก็จากนี้ก็ขอให้น้อง หลับพักผ่อนให้สบายนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงทางนี้ คนทางนี้ จะคิดถึงแล้วก็ จะ มีน้องเป็นแรงบันดาลใจในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ขอให้น้องพักผ่อนให้สบายนะครับ แล้วก็ขอให้ครอบครัวของน้องคิวนะครับ มีกำลังใจสู้นะครับ ก็สู้เผื่อน้องคิวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ สำหรับเปิ้ลเองก็ ใช้คำว่ายังไงเดียวก็ใช้ชีวิต อยู่ด้วยกันในวงมา มามาระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่คิวจะคอยให้กำลังใจแล้วก็ support เราทุกๆเรื่อง เป็นคนที่คอย ทำให้เรา สดใสตลอดเวลาจะให้พลังบวกเราตลอดเวลา พี่คิวก็ได้พักผ่อนแล้วเนาะเดินทางปลอดภัย
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับกับ คุณคิวนะครับพี่คิว ก็อยากจะบอกว่าเสียงเสียงของคิว ถ้าเราเคยรู้จักคิวก็จงจะจำได้ว่าเสียงมันเป็นยังไงก็เสียงของคิวก็จะ จำได้ตลอดไปนะครับ ผมจะจำเสียงของคิวได้ตลอดไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกว่า ขอบคุณนะขอบคุณคิวที่ว่า คอยชวนพี่ตลอดเกี่ยวกับเล่นดนตรี นะครับ ทุกๆครั้งเลย แบบเวลาเจอกันทุกครั้งก็จะถามหาถึงกัน วันนี้อาจจะ เอ่อ อาจจะไม่เจอกันแล้ว แต่ก็ จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปนะ
จำได้ช่วงแรก ๆ ที่เล่นดนตรีด้วยกัน ก็มีพี่คิวเนี่ยครับที่คอยคอยบอกอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงวันนี้แกไม่อยู่แล้วก็ รู้สึกใจหายนะครับ ก็เป็น รุ่นพี่นะครับ ร่วมอาชีพก็ขอให้แกไปสบายนะครับ ยังไงชาติหน้ามีจริงก็ ขอให้ได้เป็น พี่น้องกันใหม่ครับ คิดถึงพี่นะครับ
อยาก จะบอกกับพี่คิวว่ามีคนรักพี่คิวมากนะครับผม แล้วก็ผมก็เป็นรุ่นน้องในนักดนตรีหาดใหญ่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ได้รู้จักกับพี่คิวได้ไม่นานนะครับ แต่ว่ารู้สึกถึงความ จริงใจความรัก แล้วก็ความสนุกสนานที่มอบให้น้องๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับผม มีแต่ความสนุกเฮฮานะครับผม
ครับก็ ตลอดมาคิวก็เป็นเพื่อนที่ ร่วมงานกันมาตลอด ทำงานด้วยกันมาตลอด ช่วงเวลาที่รู้จักกันเขาก็เป็นเพื่อนที่หวังดีกับผมมาโดยตลอด มีอะไรเขาก็ ที่เขาช่วยเหลือได้เขาก็ช่วยเหลือ วันนี้ก็ขอให้เขาหลับให้สบายให้เขาไปสู่สุคติ
ครับก็วันนี้เดินทางมาส่งน้องคิวนะครับ ก็เดินมาเดินทางมาจากนครนะครับ ความผูกพันระหว่างน้องมันก็ช่วงหนึ่งนะครับ ที่เคยผูกพันกันมาก เราก็ ยันเช้ากันทุกวันนะครับก็ขอให้น้องมันหลับสบายไปสู่สุคตินะครับไปเป็นเจ้าชายบนสวรรค์รายการคนดีๆก็นะครับได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนนะครับ โอเคครับ
ก็ วันนี้ก็มามาส่งครับ ก็ ไม่อยากให้เศร้ามากนะครับ ญาติพี่น้องเยอะมากเลยครับยังไงก็ สู้ๆต่อไปครับคนที่เหลือ
ก็ ขอให้พี่โชคดีนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันสักพัก ก่อนหน้านั้นไม่คิดว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ก็ขอให้มีความสุขใน ภพหน้าทุกภพด้วยนะครับ คิดถึงพี่ครับ
คิว พวกพี่มาส่งคิวแล้วนะเอ่อยังไงก็หลับให้สบายนะน้อง ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะ ไปร้องเพลงบนฟ้าให้ทุกคนฟังนะ รูปเองอะที่เองห้อยเบสพี่พี่เก็บไว้นะในโทรศัพท์อะมันหลายอารมณ์อะทั้งเสียใจทั้ง และดีใจที่เห็นทุกคนรักรักเองเยอะขนาดนี้นะคิวนะ
ก็ขอให้คิว หลับให้สบายนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงทางนี้ พี่จะจำบทสนทนาระหว่างเรา ไว้ ก็ขอให้คิวไปสู่ภพภูมิที่ดี โชคดีนะคิว
ก็ฝากถึงพี่คิวนะครับว่า คิดถึงนะครับคิดถึงมากๆพี่คิวจะอยู่ในใจพวกผมไปตลอดครับยังยังจดจำรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของพี่คิวได้ตลอดเสมอครับ ยังคิดถึงนะครับรักพี่นะครับ
ก็สำหรับพี่ก็สนิทกับคิว แล้วก็เสียใจที่เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นก็ยังไงก็ โอเค น้องตัดสินน้องเลือกในสิ่งสิ่งที่น้องโอเค พี่ก็เห็นด้วย ก็ขอให้เจอภพภูมิที่ดีอยู่ในความทรงจำทุกคนตลอดไปน้อง โอเค
เออพี่ ก็ไปแล้วไปดี คิดถึงคิดถึง กลับมาได้ กลับมาได้แหละไม่กลัวหรอก กูไม่กลัวมึงหรอกพี่มึงมาเถอะจริงคิดถึงทุกคนคิดถึงแหละ นะขอให้บนนั้นมีเพลงดีๆฟังแล้วกันพี่ นะเอ้ยมึงพูดไม่รู้พูดอะไรแหละ
ขอให้พี่คิวไปสู่ ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันก็ผมเคยมี โอกาสได้ไปเล่นดนตรีกับแกอยู่บ้างก็แกเป็นคนสนุกสนานนะทำให้คนรอบข้างมีความสุขนะครับผมก็เป็นเกียรติและดีใจนะที่ครั้งหนึ่งเคยได้เล่นดนตรีกับแกก็มีความสุขมากๆครับผมก็วันนี้ก็มาร่วม ส่งพี่คิวกันนะครับ
ผมกับพี่คิวก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาส่งพี่คิวนะครับพร้อมที่จะเคียงข้างพี่คิว แล้วก็เล่นพร้อมเล่นดนตรีด้วยนะครับ ขอพี่คิวไป สู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
จริงๆก็ ไม่ได้สนิทกับคิวมาก แต่ว่าก็เห็นน้องๆอยู่ในวงการแล้วก็เห็นตั้งแต่ออกอัลบั้มอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าคิวเป็นคน ที่สนุกสนานอยู่เป็นคนสนุกสนานกับเพื่อนๆเสมออะไรเงี้ยไม่คิดว่า ไม่คิดว่าคิวจะจากไปเร็วขนาดนี้ก็ วันนี้วันสุดท้ายก็มาร่วมส่งคิวกันครับ ขอให้คิวไปสู่ที่ภพภูมิที่ดีครับ
เหมือนวันนี้ที่ได้มาผมดีใจมากดดีใจมากจริงๆเพราะว่า มันคือน้องคนหนึ่งที่ผมรักมาก แล้วก็ มี story ด้วยกันเยอะมากทำให้รู้สึกว่าวันนี้ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ว่า ก็เคารพการตัดสินใจของคิวมัน แล้วก็ขอให้คิวมันอยู่ในภพภูมิที่ดี ถ้าเกิด ชนะจริงๆขอให้เราให้เป็นแบบนี้กันใหม่แล้วกันนะครับ
รู้สึกใจหายนะครับที่ไป เร็วขนาดนี้นะครับไงก็จะคิดถึงเสมอ ฟังเพลงทีไรก็ยังนึกถึงถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยเจอเคยเล่นด้วยกันไปให้สุขสบายนะครับ
ก็จริงๆยังยังยัง ทำใจไม่ถูกยังยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่ายังนึกถึงทุกทุกทุกครั้งที่ย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่เดินทางด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันกินกินด้วยกัน แบบ นั่งรถด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันเป็นช่วงเวลาที่มันมีความสุขมากๆเลยอะไรเงี้ยครับก็จะนึกจะนึกถึงคิวในช่วงเวลานั้นที่เราได้อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันมีความสุขด้วยกันเนาะนึกจะนึกถึงคิวในในวันที่คิวแบบยิ้มให้เราเสมอก็ ขอให้น้องหลับให้สบาย ครับ
จริงงั้นแบบผมกับคิวนี่ไม่ไม่ไม่รู้ไม่มีอะไรจะต้องบอกกันแล้วคือแบบเราผ่านอะไรด้วยกันมันคือจะให้มาบอกความในใจมันก็ไม่ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าจะบอกอะไรสักคำก็บอกขอให้มันไปดีแล้วกันอะไรอย่างงี้ไม่ต้องห่วงทางนี้ แล้วเดี๋ยว ทุกอย่างเรื่องเงินไม่ต้องอะไรไม่ต้องห่วงเรื่องเงิน YouTube อะไรเดี๋ยวจะจัดการให้แม่เดี๋ยวจะดูแลแม่แทนช่วยช่วยดูแล
ครับก็คิวนะครับ เป็นคนที่ร่าเริงเป็นน้องที่น่ารัก เวลาเจอคิวเนี่ย ก็จะมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มนะครับจากคิวเสมอ วันนี้ เสียใจ แล้วก็ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนรอบข้างคิวก็จะรู้สึกแบบเดียวกับผมครับวันนี้มาส่งคิว ครั้งสุดท้ายขอให้การเดินทางครั้งสุดท้ายของคิวเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะเหมือนกับที่คิวเคยทำไว้พวกเราครับ ขอให้น้องโชคดี
ก็วันนี้เป็นวันที่ ก็คืออะไรที่สุดนะคะพี่คิวเป็นพี่ที่น่ารักมากค่ะก็จะคิดถึงมากๆนะคะพวกเราก็เต็มใจที่จะมาส่งพี่คิวกันนะคะไปสู่สู่สุคตินะคะไม่ต้องห่วงฝั่งนี้ค่ะ
นี่ไง
ดูเลย
ป้ายลิเวอร์พูลป้ายของแท้แต่เสื้อซื้อกิมหยงเมื่อกี้
กิมหยงเฮียหน้ากิมหยง
คิวหวังว่าปีนี้จะเป็นของขวัญให้คิวเป็นแชมป์ลิเวอร์พูล หวังว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ในรอบสามสิบปี
แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วปีนี้
ครับ
ปีนี้
อะไรเก่งกว่า
เป็นของขวัญที่คิวรอมานานแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเสื้อไปให้
เดี๋ยวเสื้อไปให้ โอ้กับโลนอย่างเดียวคุณวิวันเดินเดียวดาย รักคิวที่สุดเลย
เจอมึงทุกครั้งมึงก็คุยกับกูเรื่องลิเวอร์พูลตลอดใส่เสื้อลิเวอร์พูลกันตลอด ความทรงจำกูกับมึงนอกจากเพลงก็ลิเวอร์พูลนี่แหละเดี๋ยวปีนี้กูจะไปแห่แชมป์แทนมึงเว้ยกูสัญญาถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์นะ
ขอให้น้องคิวไปสู่สุคตินะครับอโหสิกรรมให้กันและกันนะครับ พวกเราจะคิดถึงน้องคิวตลอดไปนะครับครับ
ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ที่ผ่านมาก็ เหนื่อยมามากแล้ว หลับให้สบายไม่ต้องห่วงทางนี้ รักและคิดถึงเสมอ แล้วเจอกัน
ในฐานะที่ร่วมงานกันมานะคะเจก็อยากจะให้คิวหลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไรนะคะแล้วก็ ผลงานของน้องความน่ารักของน้องก็จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปเลยค่ะ
ก็เป็นอีกคนที่วันนี้มาส่งคิวเหมือนกันนะครับทุกอย่างที่เราเคย ทำด้วยกันมาเรื่องงานความสุขเรื่องที่เราคุยทุกอย่าง จะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเจออะไรที่ดีกว่าแล้วก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ชาติหน้าเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันใหม่ในชาตินี้ อโหสิกรรมให้กันทั้งหมดนะ ชาติหน้าเราจะได้เจอกันใหม่
สวัสดีครับแล้วก็ในนามของร้านแก๊สโซลีนนะครับแล้วก็รุ่นพี่ในสมาคมนักดนตรีนะฮะอยากจะ ฝากถึงน้องคิวนะครับว่าหลับให้สบายนะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่อนะครับในวงไม่ว่าจะเป็นพีทหรือบอสนะครับก็ให้สู้ต่อไปนะครับคนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไปส่วนคิวก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับก็ทางนี้เพื่อนๆก็จะสู้ต่อเพื่อคิวนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ได้มีโอกาสมาส่งน้องคิวในวันนี้นะครับ
ทุกคนมาร่วมไว้อาลัยน้องนะคะขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็สิ่งที่น้องทำทุกอย่างจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไปนะคะ
ก็เสียใจกับครอบครัวของคิวด้วยนะครับขอให้น้องคิวไปสู่สุคตินะครับผม ก็คิวเป็นน้องชายที่น่ารักคนนึงนะ ยังไงก็ ขอให้ไปสู่สวรรค์ ขอบคุณครับ
เอ่อแสดงความเสียใจด้วยเนาะแล้วก็ให้น้องไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับแล้วก็ชาติหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เนาะ ยิ้มยิ้มไว้
อะไร ให้ผมพูดอะไรพี่ไม่เอาตลกอ่ะ อ่า ก็แล้วกูเล่นกับใครวะตอนนี้ กูว่า แล้วใครจะมาร้องเพลงกับกูวะมึง <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกช่างมันเดี๋ยวกูจัดการเองเรื่องของกูกูก็ต้องเดินต่อไปแต่ว่ากูอยาก เห็นสิ่งที่มึงเคยบอกกูก่อนไปว่ามึงไปเที่ยวเชียงใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยมึงบอกมึงจะแต่งเพลงเพลงหนึ่ง กูก็บอกกับมึงว่าเออ เอาดิ ตอนนี้กูอยากรู้ว่าเพลงนั้นมีจริงหรือเปล่าถ้ามีกูก็อยากฟังอยากเห็นกูจะเอามาทำต่อแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะทำเพลงเพื่อมึงแล้วกันมึง ไม่ได้ไปไหนหรอกมึงอยู่กับกูคนกูก็ไม่ได้เป็นไรกูก็ต้องเดินต่อไปคนอยู่กูก็ต้องสู้อ่ะค่อยเจอกันใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราก็เจอกันอยู่ดีเดินเส้นทางเดียวกันไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย
ก็ขอให้คิวไปสู่สุคตินะ ชาติหน้าเกิดมาร้องเพลงพร้อมกันอีกนะ แต่ไม่น่ารีบเลยนะ เสียใจมากเลยจริงๆเลย โอเค ขอให้โชคดีแล้วกันนะ
ไปคอนเสิร์ตกับน้องคิวบ่อยนะครับก็จะนอนห้องเดียวกัน คิวเป็นคนที่ร่าเริงครับรักรักเพื่อนรักพี่มากครับจะ take care เราตลอดอยู่ที่ร้านก็เหมือนกันอยู่ที่ร้านเขาจะนิสัยดีมากเวลาเราไม่สบายใจเขาจะพยายามพูดให้เราสบายใจ ทีนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเขา กำลังไม่สบายใจอยู่ ผูกพันครับทำงานกันมาทำงานกันมาก็หลายหลายโชว์เหมือนกัน อยากจะให้ น้องไปสบายครับ เข้าใจครับ ความคิดตรงนั้นครับเราก็ ขอให้เขาไป ให้ไปสบายไปสู่สุคติอย่างเดียวขอบคุณครับ
ก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้แบบ มีความรู้สึกดีๆด้วยกันก็คบกันก็ผ่านทุกข์ผ่านสุขกันมาเยอะค่ะก็หลังจากนี้ก็คิวก็ไม่เหนื่อยแล้วให้คิวแบบ หลับให้สบายก็อยู่ตรงนั้นก็ ขอให้นอนพัก ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาร่วมงานกันก็ขอให้พี่คิวเจอสิ่งดีๆหลังจากนี้นะคะขออย่าให้พี่คิวต้องเหนื่อยต้องเจอความทุกข์อีกแล้วขอให้ชาติหน้าก็พี่คิวเจอแต่ความสุขแล้วก็ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เราได้มาร่วมงานกันอีกครั้งขอให้เรามารู้จักกันอีกครั้งนะคะ
อะไรคือแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าของน้องครับ
ก็ แต่งแบบธรรมชาติแบบธรรมชาติอะค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติครับธรรมชาติคือแรงบันดาลใจ
ธรรมชาตินี่ธรรมชาตินะคะเนี่ย
ไหนบอกว่าคางเทาๆใช่ไหมพี่ คางเทา
เทาอะไรสายตาไม่ดีหรือเปล่า
พี่จะถามว่าตอนแต่งหน้ามึงเปิดไฟหรือเปล่า
ว่า พอดีไฟที่ห้องดับ
ก็จะเน้นเน้นแสงแบบตอนทำงาน คือจะเปิดแบบมืดๆหน่อย
เป็นไฟสีแดงก็เลยแต่งหน้ามีปัญหา
ได้แล้ว
ผมก็รู้จักกับพี่คิวในฐานะนักร้องนักดนตรีเหมือนกันฮะใจหายครับที่รู้ข่าวรู้ก็ ไม่โอเคฮะก็ ก็เคารพการตัดสินใจของพี่คิวฮะก็ขอให้พี่เดินทางโดยสวัสดิภาพฮะมีโอกาสเราก็ ค่อยมา กลับมาร่วมงานร้องเพลงกันด้วยกันอีกฮะแค่นี้นะครับไปไหวอีกที